โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืน AK47 Yin Yang จากเกม Breakout ครับผม ซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับ มีข้อดีคือมันยิงแรงครับ แต่เสียคือระยะมันต่ำเหมาะกับการวิ่งเข้าไปยิงในระยะประชิดนะครับ เดี๋ยวเทียบกับปืนมาตรฐานแล้วกันเนาะ ยิงแรงกว่า วิ่งเร็วกว่าที่เหลือแย่กว่าหมดครับ ดังนั้นคนเล่นปืนนี้ต้องวิ่งวิ่งหน่อยนะฮะ ไปใกล้ๆแล้วยิงอัดๆครับ มันจะแรงดีครับ ว่าแล้วก็ลองดีกว่าครับ กับ โหมด Arena Team Deathmatch เมืองเล็กของ paluck ที่ชอบเล่นนะฮะ มาแล้วครับ AK47 Yin Yang มันจะไม่ค่อยแม่นนะฮะ แต่มันแรงครับผม ยิงย้ำๆนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ นี่ฮะ3 นัดตายแหละ โอ้ยไม่ตายครับผมโดน Striker World War 2 มันจะแรงกว่านะครับ เพราะมันเป็นลูกซองอะไรประชิดสู้มันไม่ได้ เอ้า ไปโดนก็ยิงเฉยเลยฮะ โอ้โห โดน World War 2 ยิงอีกแล้วครับระยะประชิดนี่โดนยังเปาเล่นนะฮะ เดี๋ยว ได้มา2ครับ 16 นัดก็น่าจะพอนะในการเคลียร์ ได้2ศพครับ มันเนียนดีครับเขาบอกนี่ชอบมาก 3ศพ ระเบิดจากเพื่อนแล้วครับ ไม่ทันศพที่4นะฮะ โอเคแล้วครับเขาบอกนี้ชอบเลยครับ รู้ใจต้องวิ่งไปยิงนี่สิ double kill ครับ โอ้ย โดนยิงนะจากแนวหลังนะฮะ Striker World 2 Ready เอาเราอีกแล้วครับ 2ศพครับไม่ได้ถึง3นะฮะ เสียดายอยู่ double kill ไปครับ โอ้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 4ศพ ขอได้คิวกระสุนหมดแล้ว บึ้มไปครับ5ศพ3ศพครับ4ศพ 5 6 7 8 9เติมกระสุน10 ศพครับโอ้โห ปืนนี้มันยิงมันมากครับ ใครชนะใครชนะ เรียบร้อยชนะไปครับผม เฮ้ยโอเคมันยิงมันจริงว่ะปืนนี้ โอเคนะครับ AK47 หยินหยางก็ประมาณนี้ครับเข้าไปนัวๆระยะประชิดที่มันมากครับบอกได้เลย Hexakill นะฮะ Godlike โอ้โห โอเคผมก็ขอจบการรีวิวปืน AK47 หยินหยางในเพียงเท่านี้นะครับแนะนำนะครับปืนนี้ป๋าใช้แล้วชอบมากถ้าเกิดใครสายวิ่งยิงอย่างป๋านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าละขอลาไปก่อนสวัสดีครับ